เด้งเป็นธรรมชาตินะครับทำให้เมาส์เนี่ยมีอิสระในการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สวัสดีทักทายทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีอะไรให้ทุกคนดูครับ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือเมาส์บันจี้นะครับ หรือตัวที่แบบช่วยให้ยกสายเมาส์อะครับ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับสายเกมที่เล่นแบบ FPS นะครับ ไม่ก็เกมที่มันแบบต้องใช้ขยับเมาส์อยู่ตลอดเวลานะครับ เมาส์บันจี้ตัวนี้มันก็จะช่วยให้แบบยกสายเมาส์ขึ้น ให้เราสะบัดเมาส์หรือเหวี่ยงเมาส์ได้โดยอิสระนะครับ โดยที่แบบว่าไม่ต้องอาจจะติดกับพื้นอาจจะเกะกะอะไรเงี้ย มันจะช่วยให้สายเมาส์เนี่ยยกขึ้นดูแบบเหวี่ยงเมาส์ได้ธรรมชาติมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ได้มา 290 บาท แต่ตอนนี้ผมว่ามันอาจจะลดไปแล้วนะครับ อาจจะเหลือ 250 บาทอะไรประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Signo รุ่นก็จะเป็น RG 700 ก็มาดูกันว่าข้างในเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แกะออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นนี่ครับสติกเกอร์ที่เราจะได้แถมมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นใบประกันนะครับใบประกันแล้วก็ส่วน เจ้าตัวเมาส์ของตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นยาง นะครับ ตรงนี้จะเป็นยางทำให้แบบเวลาสายเมาส์เนี่ยพาดกับตรงเนี้ย มันก็จะขยับได้โดยที่ไม่รั้งเมาส์นะครับ แล้วก็แบบเด้งเป็นธรรมชาตินะครับทำให้เมาส์เนี่ยมีอิสระในการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีรูของ USB ให้มาถึงกับ 4 ตัวเลยนะครับ ข้างๆเนี่ย4 ตัวรู USB 4 ตัว แล้วก็ไฟก็จะมีให้ตรงนี้กับตรงนี้สีแดงนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างสัญลักษณ์ Signo ตัวนี้ ส่วนตัวข้างล่างนี้เขาก็จะมีใบ ประกันมาให้นะครับ ถ้ามันเสียมาอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ในช่วงประกันเนี่ยเราก็สามารถเขียนใบประกันแล้วก็ส่งเคลมได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสายเนี่ยผมแกะออกมาแล้ว สายก็จะเป็นไม่ใช่สายยางนะครับ จะเป็นสายถัก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่ามันมีไฟตรงไหนแล้วก็มีประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าเราใส่มันไปแล้วนะครับผม มาดูนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายของมันก็จะเป็นสายถักนะครับ ไม่ใช่สายยาง ความยาวของสายเนี่ยเขาก็จะให้มาที่ 1.8 เมตร เดี๋ยวเรามาเสียบดูกันว่ามันจะมีไฟตรงไหนบ้างนะครับผม สายที่จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะเป็นนี่ครับ อยู่ตรงข้างหลังนี่เลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะหาไม่เจอนะครับ แต่สังเกตดีๆมันจะอยู่ข้างหลังนี้ เราก็เสียบมันเข้าไปแล้วก็สามารถใช้ได้เลย นี่ครับ ไฟ พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรนะครับ มันมีหน้าที่แค่เอาไฟเข้าเฉยๆนะครับ ไฟก็จะมีด้านล่างนะครับ สัญลักษณ์ของแบรนด์ Signo นะครับแล้วก็ตรงนี้ 2 จุดนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลย ใส่เข้าไปแล้ว มาเราจะมาดูว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ นี่ผมก็จะใส่ระยะประมาณนี้ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบเล่นเกม PUBG ใช่ไหมครับมันก็จะยกสายเมาส์ให้เราอยู่อย่างนี้เนี่ยสายมันก็จะประมาณนี้ มันจะสามารถแบบทำให้เราแบบรู้สึกว่าสายเมาส์มันไม่เกะกะนะครับ เพราะว่าเมาส์เราก็เป็นสายไม่ใช่ wireless นะครับเนี่ยการสะบัดเมาส์การเหวี่ยงเมาส์เนี่ยมันจะให้ ดูแบบเป็นธรรมชาติไม่เกะกะสายเนี่ยมันก็จะไปตามทิศทางที่เราต้องการให้มันไปนะครับโดยที่มันจะไม่รั้งไม่อะไรนะครับเราก็ใส่เผื่อไว้สักนิดนึงให้มันมีพื้นที่นะครับโดยที่ไม่ให้มันเหลือเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเหลือเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบสายเนี่ยติดนู่นติดนี่อะไรนะครับไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันก็มีส่วนที่ช่วยให้เรารู้สึกแบบมันธรรมชาติมากขึ้นสำหรับเมาส์บันจี้ตัวนี้นะครับมันก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยต้องการ feel แบบไหนมากกว่านะถามว่ามันจำเป็นไหมผมก็มองว่ามันอาจจะไม่จำเป็นมากนะครับแต่ว่าถ้ามองว่าเรื่องแบบความสบายใจนะฮะเราไม่กังวลเนี่ยเราเล่นไปแล้วเรามีตัวเนี้ยมันไม่กังวลนะฮะเราก็ควรที่จะลองซื้อมาลองดูนะครับราคาก็เริ่มต้นครับ290 250 บาทประมาณนี้ไม่ต้องไปซื้ออันละ 400-500 หรือเป็นพันนะครับอันนั้นเป็นระดับที่ pro player เขาใช้กันนะครับเราก็ลองแค่พื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะถ้ามันดีหรือว่ายังไงเราค่อยขยับไปทีหลังก็ได้นะครับถือว่าโอเคครับผ่านมีส่วนช่วยให้การขยับเมาส์ในเกมของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการไม่ใช่รีวิวหรอกผมก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าสิ่งของที่ผมซื้อมาแล้วเนี่ยมันดีไม่ดีนะครับประมาณนั้นก็เหมือนแบบเป็นหนูทดลองให้ทุกคนดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันโอเคไหมมัน work ไหมนะครับซื้อแล้วก็เอามาให้ดูว่าคนดูเนี่ยควรไปซื้อหรือเปล่าควรใช้มันหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอแค่นี้ก็มากเกินพอแล้วนะครับไม่ขออะไรมากมายนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมเอาอะไรมาให้ดูอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ